สวัสดีกับสวน สมมุ่ง Channel นะครับวันนี้ เราพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า ตอนนี้ผมมาเห็นเขากำลังทำปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเขาตากปลาอยู่นะครับ กับนี่ก็เขาก็ทำเป็นจำนวนมากนะครับ ครับเนี่ยกับใจเห็นว่าตากหลายๆอย่างนะครับ ครับนี่ก็ มีปลาหมึกด้วยนะครับ ครับนี่จะเห็นว่าแผงตากมากมายนะครับ พอดีตรงนี้มันเป็นที่โล่งกันนะครับใกล้ๆกับชายทะเลด้วยนะครับ ครับครับนี่เขาเขาเรียกปลาอะไรกับพี่
ปลาเก็ดหน้า
อ๋อปลาเก็ตปลาเก็ตหน้านะถึง ไอ้ลักษณะที่เวลา เขาเขาเจน้ำเกลือได้ไหมพี่เวลา
เจเจเจ
เจน้ำเกลือใช่ไหม อ๋อเจน้ำเกลือก่อนแล้วถึงก็พามาตากถึงตากไว้ประมาณสักสักเท่าไรได้นี่กับรู้ไหม
มันแล้วแต่แดดก็ถ้าว่าแดดดีก็วันเดียวถ้าว่าแดดไม่ค่อยดีก็สองวันนะคะมาตาก
อ๋อครับ
สักหายสักประมาณชั่วโมงชั่วโมงว่าว่าก็ได้เลยตอนเช้า
อ๋อถึง ถึงกับเราเรามาเราเรามาพลิกเรือใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่โอจะทีเดียวคือจะเซ็ตไปเลยใช่ไหม ซึ่งซึ่งพอว่า พอว่าเซ็ตนี่จะพาข้าวไปโรงงานอีกทีก่อนไหม
ต้องแม่ค้า
อ๋อไป
บางทีก็ เขาเอาไปขายตัวมั่งขีบหัวมั่ง
อ๋อ
ยาเขาขีบหัวได้แบบนั้น
โอ้อันนี้คือคือปลาเก็ตหน้านะครับ
แล้ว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 แต่ลูกค้าสั่งนะ
ครับ ไอ้นี่ก็คือบ้านบ้านเราก็เราปลาแกงส้มเลย
เออพริกก็ได้เหมือนนะ
ปลาไปแล้วแล้วแกงส้มแกงพริกก็แต่เล็กก็ไม่แต่เล็กนี่ครับ มาร์กเขาวางว่าออกวนแบบนี้เวลา
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไซส์เล็กนะไซส์ใหญ่ก็มีแต่ว่ามันยังไม่ได้ที่ไซส์ใหญ่
โอ้ครับ อืมจ่ายจ่ายนี่ก็ตาก
ไซส์เล็ก
กับเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้กับตามเวลาเรื่อยๆนะครับตากไป ครับไอ้นี่ก็ อ่าลูกลูกเบ้าเลยครับลูกเบ้าลูกเบ้า
บ้านบ้าน
อ๋อล้านล้านล้านมามาช่วยมาช่วยหมาตากแล้วครับ ครับ เนี่ยก็ทำนี่คือการตากปลา
ไอ้นี่ก็เขาก็ทำพี่เสื้อกันนะนี่ไอ้นี่มันตัวเล็กทำไม่ได้
อ๋อ อ๋อคำว่าพี่เสื้อนี่คือ
ผ้าเบส
คือเป็นแป้นใช่ไหมเป็นแป้นกลมๆใช่ไหมอ๋อครับครับ
อ่า ไม่ไม่เป็นผ้าเป็น ตาผ้าเบสนะ
อ๋อ อืม
หัวขีดท้องเลยก็กรีด
แต่ ครับแต่นี่คือตากอย่างเดียวนะ
แต่อันนี้ตาตัว
อืม
ตัวเล็กมันใส่เล็กก็มาตัดตัวถ้าว่าใส่ใหญ่ก็
กับนี่นี่ถ้าว่าสมมติว่าไปค่ายนี่ค่ายโลโลเท่าไรกับนี่
หาไม่สามกันดูข้างบนนู้น
ปลาประมาณประมาณขาดขาดวะขาดวะ
รอยรอยไอ้นี่รอยกว่าบาทนะของนี่ถ้าว่าขีดหัวแล้วก็ส่งส่งรอย
อ๋อ อ๋อครับคือคือไอ้เนียนไอ้เนียนคือว่าประมาณร้อยกว่าบาทนะครับเพราะว่า
ร้อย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 สิบ
เพราะราคาของทุกวันนี้มันอยู่ที่ปัจจุบันที่ได้มาครับมันไม่แน่นอนนะครับแล้วแต่เราซื้อมาเอามาราคาไหนนะครับ ก็ตกร้อยกว่าบาทแต่ถ้าว่าปีบอกว่าออกแล้วก็ กาโลนึงเป็นสองร้อยนะครับก็คือไม่แน่นอนสองร้อยบาทกับนี่มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ กับนี่คือปลาเกล็ดหน้านะครับ ทำไมทำไมตอนผมเล็กๆนะครับเขาใช้หวนเข็นนะครับวาง ก็ได้หมากเลยนะครับตีเป็นลำเรือเลยนะครับ ก็ทำไมแต่เล็กเขาก็พาไปทำ ทำหมูดูนะทำหมูดูทำไมแต่เล็กนะ ครับนั่นก็คือ เอาไปเอาไปเอาไปดองกันกับ นี่มามาช่วยตลอดมาหน่อย ฮะอันอันอันมาเลยดิช่วยตลอดมา เวลาว่างนะว่างจากโรงเรียนจะมาเรียนหนังสือตอนนี้โรงเรียน ก็เรียนทางออนไลน์กับก็ อ่าหลานๆเขาก็มาช่วย
นี่ก็ไม่ใช่ของเอง
อ่าครับ อ๋อของใหญ่ทุกวันผู้ใหญ่ได้ครับแถวนี้
อันอันคง
อ๋อผู้ใหญ่อนุพงศ์นะครับของ ปากน้ำสาธารณะนะครับ
อยากกับผู้ใหญ่มันเกิดใคร
ครับครับกับไอ้นี่ไอ้นี่เขาเขาเรียกมึกได้เลยพี่
มึก มึกกวย
หมึกหมึกกลวยนะครับหมึกกลวยนี่ถ้าว่าตากแห้งโลโลจะได้กับประมาณ
มาเองเราแต่ได้มึกกวยมา สามร้อยสาม
สองสองร้อยสามนะครับ
เอ้ยสามร้อยห้าไหมแล้ว สามร้อยสามเลย
อ๋อสาม
วันก่อนพวกนี้มาเอาสามร้อยห้าอยู่ละ
สามร้อยสามถึงสามร้อยห้านะครับสามร้อยสามร้อยสามสามร้อยสามสิบบาทถึงสามร้อยห้าสิบนะครับนี่คือ
สามร้อยห้า สามร้อยห้าเอไปมันผู้ไรมาเอาสามร้อยห้าอยู่ในมาบอกพิษนั่นเดี๋ยวก็หมัดไปแล้ว
ครับครับครับ
สามห้าก็สามห้า
ครับคือสามร้อยห้านะครับแต่ว่า
ข้าวมาเอาใกล้ออนไลน์อยู่
แต่ว่าพอเองแล้วมันมันก็หมากนะครับ
แต่มาก็โลโลจะ
กับหมากลงก็ <laughs> กินได้หลายวันเลยครับไม่ใช่ว่าลงสามร้อยว่าเร็ว ไปกินไปแป๊บนะครับป้าไปทอดกินได้หลายวัน ครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ กับกับนี่คือเขาจะตากจำนวนมากนะครับ ครับ ซึ่งไอ้นี่เป็นปลาได้ละน้องนี่
ปลาที่ก็ตากันแหละ
อ๋ออ๋อนี่มันไอ้นี่คือคือมันแห้งมาแล้วใช่ไหม
แห้งแล้ว
แห้งมาแล้วแต่ว่าตรงนั้นทีกับเรา กับไอ้นี่คือไอ้นู้นอย่างสดๆอยู่นะครับแต่ไอ้นี่แห้งเลย อ๋อนี่เขาก็ใจนะครับใจไอ้มันผ่านมาเนี่ยครับ เนี่ยเด็ก แบบนี้กระจายไปทั่วมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ
วันครึ่ง
แต่ช่วงนี้เด็ดมันไม่กล้าเลี้ยงมัน
อืมแดดเลี้ยงกับวันครึ่ง
อืม แต่ว่าอยู่จะอยู่แก่ๆเลยมันนี่แหละ ครับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าว่าถ้าก็พาไปกันทั่วออกในสองร้อยว่า อ่าสองร้อยว่าบาทแต่ถ้าว่าอยู่ อยู่ปัดดีก็ร้อยว่าบาท
ตัวร้อยสาม
อ่าโลร้อยสามสิบกับคืนนี้เอาไปตึงทอด กินกินได้เลยโล่งมากนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าโล่งน้อยนะครับนี่โล่งพอเองก็ถึงมาครับ อ่า ใจเห็นว่านี่ครับ คือมันจะมีมันมันจะเบานะครับมัน ไม่จะหนักอะไรนะครับ
ปลามันเบา แรง
ครับนี่คือปลาเก็ดหน้านะครับ กับเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับก็ตากไปเรื่อยๆนะครับหน่วยที่ไกลๆก็ ตรงนี้เป็นจุดจุดส่วนรวมเลยนะครับของปากน้ำสาธารณะนะครับ นี่จะเห็นว่าถนน อยู่ติดชายทะเลเลยนะครับ กับถ้าว่าไม่จองโควิด ก็คนก็มากนะครับแถวนี้มานั่งปักพ้น
โควิดคนตังนี้ไหม
กับคนมานั่งปักพ้นแล้วก็ขายของก็ขายดีด้วยนะครับ
ตอนนี้โควิดเขาปิดร้านนะ
อืม ครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ครับนี่ก็คือวิธี ตากปลาของคนชายทะเลนะครับที่อยู่ชายทะเลนะครับเมื่อเขาได้ปลาแล้วเขาก็ นำมาตากนะครับ ครับเนี่ยก็นี่ก็ มีปลาหมึกด้วยนะครับ ก็กลับมาชีวิตของคนบ้านๆนี่ครับคนชายทะเลก็ ก็ทำแบบนี้แหละครับ พอขึ้นมาจากเลก็เอามาตาก
เนี่ยขั้นตอนแรกตากเพราะว่าไม่ขายแห้งก็ดีขั้นตอนนู้นแหละ
ครับไอ้นี่ไอ้นี่แต่เดียวนี่คือขั้นขั้นตอนแรก
อืมนี่ตากตรง
แล้วก็พาไปขั้นตอนที่สองนะครับ ความจริงแดดดีนะนะช่วงนี้ผมว่า
จ้าจ้า
นายงั้นกาดนี่วันนี้เลยผิดปกติ
ไอ้ได้ตะคิดก็เลยมันถ้าว่าถ้าว่าตากไม่ไม่ให้แห้งงั้นถ้าว่าเดือดเดือดเกินถ้าว่าไหวแล้วหลายวันตัวมันจะเลื่อง
อืม ครับ อืม อ๋อครับครับ
ตัวมันจะไม่ช่วย ถ้าว่าแห้งตะคิดนั้นไหวได้หลายวันตัวมันเลื่องตัวช่วยตัวจะค่ายอย่างนั้น
ครับนี่จะเห็นว่าตากตากพอดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าแห้งเร็วนะครับแห้งช้าเหมือนกันเลย
ตอนตอนบ่ายนู้นตอนนู้นตอนเย็นนู้นแล้วตอนได้เก็บ
อืมกับตอนบ่ายครับนั่นแหละตอนเย็นนู่นแหละกับไอ้นี่ก็ปลาหมึกก็นี่อยู่แบบนี้ครับ
แต่ถ้าว่า ถ้าว่ายังไม่หันก็ต้องไปได้บรรลุอีกที
กับเนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ
นี่ปลามึกก็ตากสองวันนะ
ไม่ใช่ว่าแห้งอ่ะเบานะครับกิโลนึงไม่ใช่ว่านักนะ
มึกแห้งเยอะโลนึงอะ
ครับนี่คือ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 ปลาอะไรน้องนี่
ปลาช่อนทะเล
ปลาชอนทะเลนะครับ เนี่ยมันก็อยู่ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าว่าเป็นบ้านๆเขาเรียกเขาเรียกปลาเล่นนะครับ มันจะมีคือปลาเล่นไหนมาเรา ครับนี่ก็ตากไว้ก็วันเย็นไว้นะเองนะ
เย็น
ครับแล้วน้องมีอะไรจะควักมั้งครับ
ช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ
ครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ